ครับอย่างล็อกเก็ตลักษณะนี้นะครับ มาดูนะครับด้านล็อกเก็ตนะครับจะมี ขนาด โดยรอบ กว้างกว่าแผ่นทองแดงด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราล็อกแกนปกติ นะครับ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่ ใช้นานๆไป ล็อกเก็ต อาจจะกระเทาะได้นะครับ เนื่องจาก การรัดตัวของอะคริลิกนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะให้ พระของเราไม่เกิดการชำรุดในอนาคตหรือในขณะที่เราทำงานนะครับก็มีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการ เซาะร่องกลางนะครับ ที่ช่างเลี่ยมพระนิยมใช้กันสำหรับล็อกเก็ตเราไม่มั่นใจนะครับว่าล็อกเก็ตบางอันอายุมาก สร้างนานแล้วจะมีความเปราะ ตรงด้านหน้านะครับมักจะกระเทาะออกนะครับ ขนาดกดเข้าแกนแบบเบาๆแล้วนะครับแบบหลวมๆเลยนะครับเข้าแกนปุ๊บ ทิ้งไว้สักพักเอ้าเด้งขึ้นมาเลย กระเทาะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เนื่องจากล็อกเก็ตมีอายุมากแล้วก็โดนความร้อนจากแกนนะครับและโดนรัดนิดนึงก็อาจจะกระเทาะได้นะครับเคยมีมาแล้วนะฮะ คราวนี้ การเซาะร่องช่วยได้ยังไงนะครับ ช่วย นะครับ save ไม่ให้แกนเนี่ย มีการรัด ล็อกเก็ตมากเกินไปนะครับ คือล็อกเก็ตขอบของล็อกเก็ตจะเข้ามาอยู่ในแกน นะฮะแต่การเซาะร่องนะครับเราก็จะมีหัวเม็ดมะยมนะครับ จะบอกว่ามันมีหลายวิธีนะครับในการที่จะ ทำ ร่อง ของแกนกลางตัวนี้แต่ง่ายๆก็คือ เพื่อนๆหาซื้อเม็ดมะยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกดอกสว่านเม็ดมะยมเนี่ยมีเยอะแยะนะครับตามโซเชียล Lazada Shopee นะครับมีนะฮะ ซื้อมาสักอันหนึ่งแล้วก็ มาไว้เซาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซาะให้ดูนะฮะ คือก่อนที่เราจะเซาะร่องนะครับเราต้องทำภายในแกนตัวนี้นะครับ ให้เล็กคือให้แคบ กว่าล็อกเก็ตนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเซาะร่องกันเลย นะครับ ครับซอโดยรอบแล้วก็จะได้มาอย่างนี้เลยนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำเป็นแกน แกนสีทึบนะครับสีทึบให้ลูกค้า ครับ เราก็แนะนำเขานะครับและอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่าจะช่วยในเรื่องของการ save ล็อกเก็ตเราได้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเข้าแกนกันครับ ปิ้งอะคริลิกนะครับปิ้งให้อ่อนเลยนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ล็อกเก็ตจะอยู่กึ่งกลางเลยครับ นี่ฮะ สวยงามมากเลยครับ จะไม่มีการรัดตัวที่แน่นนะครับ อันนี้ปลอดภัยแล้ว นี่ครับ เห็นครับ ล็อกเก็ตของเราก็จะปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปกดฝาเดินน้ำยาได้เลยนะครับสวัสดีครับ